สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Y Book Fair Channel นะคะ วันนี้ค่ะม่อนก็จะพาทุกคนไปรีวิว spoil การ์ตูน วายกันอีกหนึ่งเรื่องค่ะ ที่มีชื่อเรื่องว่าไปชมดาวกันไหมค่ะ เรื่องนี้นะคะก็อยู่ในแอปพลิเคชันเว็บตูนอีกแล้วค่ะ เขียนโดยคุณกิโยบินะคะ เป็นการ์ตูนวายสายเลือดเกาหลีค่ะ มีทั้งหมด 22 ตอนปกตินะคะ แล้วก็ 29 ตอนเปค่ะ ซึ่งแน่นอนว่ามอนเองก็อ่านไปจนถึงตอนที่ 29 แล้วนะคะ เพราะงั้นวันนี้เราก็เลยจะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกันเพิ่มเติมนะคะ นิยายเรื่องนี้นะคะเกี่ยวกับ 2 เพื่อนสนิทค่ะ ก็คือจริงๆแล้ว character เขาเยอะมากๆม่อนไม่มั่นใจด้วยซ้ำว่าใครเป็นพระเอกนางเอกนะ แต่ม่อนจะขอเรียก 2 เพื่อนสนิทนี้ว่าเป็นพระเอกกับนางเอกแล้วกันอาจจะได้เข้าใจง่าย แต่ว่าในอนาคตตอนที่ตอนมันออกมาเยอะกว่านี้แล้ว แล้วเราสรุปได้แล้วว่าใครคือพระเอกกันแน่ เดี๋ยวเราค่อยมา verify กันใหม่กันแล้วกันนะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะ 2 เพื่อนสนิทนะคะ คือนายเอกของเรานะคะ แล้วก็พระเอกของเราเป็นเพื่อนสนิทกัน โดยที่พระเอกของเราเนี่ยแอบชอบนายเอกมานานแล้วอะแต่ว่านายเอกของเราอะก็ไม่รับรักสักทีนะคะ จนผ่านไปจนขึ้นมหาลัยกันไป แต่ละคนก็ยังอยู่มหาลัยเดียวกันนะ แต่ว่าเข้าคนละคณะ แล้วก็เปิดเรื่องมาเนี่ยเขาก็เริ่มต้นที่ว่าพระเอกเนี่ยมาบอกกับนายเอกเลยว่า คือ ฉันชอบคนอื่นแล้วอะ แล้วคือ นายเอกก็ไม่ได้พูดอะไร แต่ว่าก็เก็บเอามาคิด เก็บเอามาใส่ใจ แล้วก็แสดงให้เห็นว่าเหมือนนายเอกอะกึ่งกึ่งจะชอบพระเอกหรือไงก็ไม่รู้ เพราะว่าก็มีความแบบลังเลอยู่เยอะมาก แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรใช่ ในขณะเดียวกันพระเอกตอนที่บอกนายเอกไปอ่ะ ก็เหมือนมีรุ่นพี่ที่เหมือนจะชอบด้วยแหละ แต่ก็ยังไม่ได้ลืมนายเอกได้ขนาดนั้นนะคะ เพราะงั้นเนื้อเรื่องมันก็เลยจะเป็น feel เหมือนแบบรักสี่เศร้าอ่ะ ซึ่งมันสี่ยังไง มันก็สี่ตรงที่ว่าในขณะเดียวกันนายเอกของเรานะคะพอเข้ามหาลัยไปเนี่ยก็ต้องไปหาชมรมอยู่ใช่ปะก็เลยไปเจอผู้ชายคนหนึ่งที่มาชวนเข้าชมรมนักอ่าน เป็นชมรมการอ่านแบบลับๆ เป็นเพราะว่าผู้ชายที่มาชวนนะคะหล่อมากนายเอกก็เลยเดินตามไปแล้วก็เข้าไปอยู่ในชมรมนั้นแบบงงๆนะคะ แล้วก็มีเรื่องที่ทำให้สองคนนี้เรียนคลาสเดียวกัน แล้วก็สนิทสนมรู้จักกันมากยิ่งขึ้น แล้วนายเอกก็เหมือนจะหวั่นไหวกับคนนี้ด้วย ซึ่งมันก็เลยไม่มั่นใจว่าสรุปใครเป็นพระเอกกันแน่ ในขณะเดียวกันค่ะ คนที่พระเอกของเราแอบชอบนะคะ ก็คือคนที่อยู่ในชมรมดนตรีเดียวกัน แล้วเรื่องมันก็ยุ่งเหยิงไปมากกว่านั้นตรงที่ว่าคนที่พระเอกไปแอบชอบอ่ะเป็นญาติกันกับนายเอกโว้ยคือแบบหน้าตาแบบลักษณะท่าทางคล้ายกันเลย แต่แค่อายุห่างกันประมาณ 5 ปีแล้วเนื้อเรื่องเนี่ยตอนนี้ก็กำลังยุ่งเหยิงเลยก็ดำเนินวนไปว่าแบบรู้ความจริงกันหมดแล้วว่า2คนนี้เป็นญาติกันแล้วพระเอกก็แบบเอ๊ะเหมือนจะยังไง แต่ว่าก็ไปบอกญาตินายเอกแล้วนะว่าผมชอบพี่พี่ชอบผมใช่ปะในขณะเดียวกันคือนายเอกก็เหมือนจะชอบพระเอกนะ แต่อีกคนนึงก็หล่ออะแต่ว่าก็มีเรื่องราวปุมหลังกันว่าแบบแต่ฉันก็ชอบพระเอกไม่ได้อะตอนนี้ เพราะงั้นเรื่องมันก็เลยยุ่งเหยิงมากๆนะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะ และนี่ก็คือเรื่องย่อของมันทั้งหมดนั่นเอง และสำหรับความรู้สึกของม่อนนะคะที่ได้อ่านการ์ตูนเรื่องนี้นะคะก็บอกเลยว่างงมากๆอย่างที่บอกไปนะว่าตอนนี้เดาทางไม่ถูกจริงๆว่าสรุปใครเป็นพระเอกนางเอกกันแน่แล้วเนื้อเรื่องเขาอ่ะอันนี้คือขอ spoil เลยก็แล้วกันนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้อ่านนะคะกด skip ไปได้นะแต่ว่าใครที่อ่านแล้วก็มาวิเคราะห์วิจารณ์วิพากษ์กันดีกว่าค่ะทุกคนคือม่อนรู้สึกว่ามันงงอ่ะแล้วก็คือถ้าเป็นเราอ่ะถ้า ไม่ได้ว่าต้องมาเล่าให้ทุกคนฟังให้มันเข้าใจง่ายอ่ะม่อนจะมองว่า ฮันบยอนอ่ะที่ม่อนพูดว่าเป็นพระเอกเมื่อกี้ที่เป็นเพื่อนสนิทอ่ะม่อนคิดว่าไม่ใช่พระเอกเว้ย เพราะม่อนรู้สึกว่าปูมหลังที่เขามีต่อกันอ่ะมันร้ายแรงเกินไปอ่ะนึกออกปะคือเหมือนสองคนเนี้ยเขาเป็นเพื่อนสนิทกันใช่ปะแต่ว่ามันไม่ได้เป็นเพื่อนสนิทเพราะว่าแบบเกิดมาด้วยกันหรืออะไรอย่างนั้นอ่ะแต่มันเป็นเหมือนประมาณว่านายเอกของเราอ่ะรู้ตัวตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าเขาอ่ะชอบผู้ชายเพราะงั้นเขาก็เลยเหมือนแอบชอบเพื่อนสนิทของฮันบยอนเนี่ยที่ม่อนบอกว่าเป็นพระเอกอ่ะชอบเพื่อนสนิทและทุกครั้งนายเอกของเราก็มักจะมองตลอดเวลาในขณะเดียวกันตัวฮันบยอนเนี่ยก็มองนายเอกของเราตลอดเวลาเหมือนกันแล้วก็พยายามทำตัวตีสนิทเข้ามาหาเข้ามาคุยด้วยเข้ามาโน่นมานั่นมาโน่นมานี่จนสนิทกันจนตัวติดกันได้อะแต่ว่าลึกๆแล้วอะนายเอกของเราอะก็ยังชอบเพื่อนของฮันบยอนอยู่จนกระทั่งวันหนึ่งเพื่อนสนิทของฮันบยอนอะเข้ามาคุยกับนายเอกถามว่านายเอกเห็นฮันบยอนปะเหมือนช่วงนี้แบบฮันบยอนห่างๆไปนะนายเอกก็เลยไปบอกฮันบยอนว่าเฮ้ยนายแบบห่างกับเพื่อนเกินไปปะแล้วฮันบยอนก็เลยพูดว่าไม่ต้องกังวลหรอกเพราะฉันอะบอกเพื่อนฉันไปแล้วว่าฉันอะชอบนายเข้าใจ feel ปะเข้าใจ feel ปะทุกคนรักแรกของนายเอกอะที่ตกหลุมรักผู้ชายคนนึงอะแต่ดันโดน คนที่มาบอกว่าชอบตัวเองอะแล้วก็มาทำตัวสนิทสนมแล้วก็มาเหมือนเป็นเพื่อนสนิทอะกันซีนอะส่วนตัวม่อนนะม่อนรู้สึกว่าแบบเหมือนเขาทำเกินไปอะค่ะชอบฉันไม่ว่านะแต่แบบกันซีนฉันออกจากคนที่ฉันชอบด้วยเหรอเธออะไรเงี้ยเพราะการที่ฮันบยอนไปบอกเพื่อนถึงเราจะไม่รู้หรอกนะว่าเพื่อนอะเป็นเกย์ปะหรือว่าชอบผู้ชายปะแต่การที่ฮันบยอนไปบอกเพื่อนว่าแบบชอบเราอะมันก็เหมือนบอกให้เพื่อนเลิกยุ่งกับเราไปไกลๆอะแต่เราชอบเพื่อนไงเราอยากได้เพื่อนอะนึกออกปะเพราะงั้นม่อนรู้สึกว่าเหตุผลเนี้ยฮันบยอนมันไม่น่าใช่พระเอกเปล่าวะแต่ในขณะเดียวกันอะความสัมพันธ์มันก็เลยกึ่งกึ่ง toxic นิดนึงเพราะว่าเหตุผลที่ฮันบยอนชอบญาติอะเพราะว่าญาติอะ หน้าเหมือนนายเอกมากๆเว้ยแบบ character ทรงผมวิธีการยิ้มหรืออะไรต่างๆอะคือเหมือนนายเอกมากๆแล้วเราก็เลยงงว่าแล้วสองคนนี้เขาชอบกันจริงปะในขณะเดียวกันไอ้คนหล่อคนนั้นเขาก็เหมือนมีปุ่มหลังเหมือนกันที่ยังไม่เฉลยเพราะว่าตอนมันออกมาน้อยมากๆนะคะเพราะงั้นความรู้สึกของม่อนที่ได้อ่านเรื่องนี้ก็เลยยังสับสนและก็ยุ่งเหยิงอยู่นะคะและในส่วนของลายเส้นนะคะจริงๆเรื่องนี้เนี่ยก็ไม่ได้ถูกจริตกับม่อนไปซะทีเดียวเหมือนกันนะคะแต่เราก็รู้สึกว่าลองหน่อยดีกว่าเรื่องใหม่อย่างที่บอกทุกคนไปนะคะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันค่อนข้างสับสนนะแล้วก็วิธีการดำเนินเรื่องเนี่ยก็ออกจะแอบเอื่อยๆอยู่สักนิดนึงนะถ้าเทียบกับเรื่องก่อนๆที่ม่อนได้เล่าให้ฟังนะคะก็จะถือว่าเรื่องนี้เรตติ้งจะแบบ drop ลงมาหน่อยนะคะ เอาละค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิว spoil การ์ตูนวายที่มีชื่อเรื่องว่าไปชมดาวกันไหมนะคะโอ้อีกเรื่องหนึ่งคือม่อนก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า เนื้อเรื่องมันเกี่ยวอะไรกับชื่อเรื่องอะนะคะแต่ว่านั่นแหละค่ะจบไปเรียบร้อยแล้วนะคะใครที่อ่านเรื่องนี้อยู่นะคะสามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะว่าคิดว่าใครเป็นพระเอกหรอหรือว่าแบบเชียร์คนไหนมากกว่ากันหรือว่าเชียร์คู่ไหนมากกว่ากันนะคะคิดเห็นเหมือนหรือต่างกันยังไงก็คอมเมนต์บอกกันข้างล่างได้เลยนะคะวันนี้จบเรียบร้อยแล้วค่ะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะจะเป็นกำลังใจให้กันมากเลยค่ะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย